การบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เครื่องถม เครื่องถ้วย ศิลปะพระราชนิยมในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย การทำนุบำรุงงานช่างสาขาต่างๆ ให้กลับเจริญรุ่งเรืองขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ จนได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของศิลปะนั้น งานประณีตศิลป์ประเภทเครื่องถมเครื่องถ้วย ก็ได้รับการพัฒนาให้วิจิตรสวยงามขึ้น ทั้งคุณภาพและการออกแบบตกแต่ง ดังเช่น วิชาช่างถม ทรงมีพระราชกระแสให้เจ้าพระยานครศรีธรรมราชน้อย บำรุงฝีมือช่างถมขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช จนช่างได้สร้างสรรค์ตกแต่งด้วยลายใบเทศ ลายพระราชนิยมที่ทรงคิดขึ้นใหม่จากลายดอกไม้ของจีนและใบไม้ของฝรั่ง ได้ผลงานชิ้นเยี่ยม นำมาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นเครื่องราชูปโภค ได้แก่ พระแท่นถม พระราชยานถม เรือพระที่นั่งกราบถม ที่สำคัญยิ่งคือพระเก้าอี้ถม ทรงโปรดให้ใช้เป็นพระที่นั่งภัทรบิฐ ประดิษฐานในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ เป็นที่ประทับในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้ตั้งพระแท่นพุทธาลถม เป็นพระแท่นราชบัลลังก์ประจำท้องพระโรงพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ส่วนเครื่องถ้วยซึ่งเป็นของสั่งทำจากเมืองจีนตามแบบและลวดลายที่ส่งไปเป็นแบบ มีมาแต่ครั้งกรุงเก่า ได้ทรงผูกลายใหม่ คัดแบบด้วยพระองค์เอง ที่ยกย่องกันว่าสวยงามอย่างยิ่ง ได้แก่ ลายดอกกุหลาบขาวพื้นทอง ลายผักกาดเขียว ลายนกหย่อม ลายพวงทับทิม ลายจีน ประกอบกับลายครุฑยุดนาค ซึ่งเป็นพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่สอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องถ้วยลายน้ำทองของสำนักสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีนั้น ถือกันว่าเป็นของดีที่สุด จนได้ชื่อเฉพาะว่าเครื่องถ้วยพระศรีสุริเยน นอกจากนี้ยังทรงคิดหุ่นปั้นชงชาพระราชทานแบบให้ช่างจีนทำในหลายคราว ที่เลื่องลือกันมากจนเรียกขานกันต่อมาว่าทรงสยามนิยม คือปั้นรูปเท้าปุ่มคอหม้อ รูปลูกแก้ว รูปก้นช้อยคอช้อย และปั้นสายรูปแมงดาพวยชวลา นับถือกันว่าปั้นชงชาอย่างสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นปั้นที่รูปทรงสวยงามที่สุด ภาพสะท้อนกรุงเทพพระมหานครในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเห็นได้อย่างชัดเจนคือความเจริญมั่งคั่งของพระนคร เริ่มกระจายสู่หมู่คนมากขึ้นทั้งขุนนางและพ่อค้าวานิช จากกลอนตำนานพระราชนิพนธ์ไกรทองยอพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยไว้ว่า ลูกค้าพาณิชย์ต่างประเทศ บรรทุกของวิเศษเข้ามาถวาย สมบัติพัสถานมากมาย ทรงแจกจ่ายนิจพัฒเบี้ยหวัดปี พร้อมหมู่โยธาข้าเฝ้า ล้วนเหล่ามั่งคั่งตั้งเศรษฐี ต่างคนสุขเกษมเปรมปรี ทุกทิวาราตรีปีเดือนเอ่ย นับเป็นพระราชปรีชาญาณในพระองค์ พระเจ้าแผ่นดินของไทย ที่ทรงทำทุกอย่างเพื่อความอยู่ดีมีสุขของอนาราษฎรสืบมาจนถึงปัจจุบัน